โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เคยรู้จักกันหรือเปล่า
ไม่เคยครับ
ท่าทางคุ้นคุ้นแต่ผมมองคุณยังไม่ค่อยชัด
แล้วเราน่าจะไม่เคยเจอกันนะ
เงยหน้าสักนิด
เขาเขาเป็นอะไรหรือเปล่าเจเจ
ให้ผมมีสิทธิ์ได้รู้จัก
เฮ้ยทำไม่รู้ไม่เห็นไหม
อย่ามองยิ่งนักสักวินาทีอยากเห็นหน้า
เขาบอกว่าเจอคนบ้าอย่าทัก
แต่แล้วเธอก็ไม่มองแล้วเธอก็ไม่มา ตมหน้าตมตาแล้วเล่นน้ำหมดเธอนะ ลูกพี่ชื่ออะไรอ่ะ
เอาเฮ้ยออกมาดิเฮ้ย
สไตรเกอร์ครับ
ออกมาออกมา
สไตเกอร์อายุเท่าไหร่มีแฟนหรือยังบ้านอยู่ที่ไหนพ่อแม่ชื่อ
โอ้
มึงออกมามึงออกมา
อะไร อ่ะ
ตอบตอบไม่ทัน
โบราณ โบราณบอกกูไว้ว่าเจอคนบ้าอย่าทักมึงออกมา
ตอบไม่ทัน
หนูไม่ได้บ้าหนูไม่ได้บ้านะ พี่ชายหนูไม่ได้บ้า พี่ชาย
ไม่คันไม่คัน
อย่ามายุ่งกับผม
หนูไม่ได้บ้า กลับมาดอนหนูไม่ได้บ้า นี่หาว่าดูเป็นคนบ้าเฉยเลย พี่ชายนะ หวัดดีนะ
สวัสดีครับ
หนูเหมือนคนบ้าเลยนะ
เออ ไม่ไม่เหมือนนะครับ
นั่นสิหรือเขาบอกว่าหนูบ้า
<laughs>
<laughs>
เขาน่าจะมองถูกแล้วมั้งครับ
อ้า
เอ้ยหยอกครับหยอกหยอกครับ
ยังไง เดี๋ยวเถอะ
หยอกครับ
ขอให้โชคดีโชคดีนะน้ำ
เอ้ยขอบคุณครับ
ว่าแต่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อยังซี่ครับ
ยังสี่
ยังซี่
ยังสี่ มาคนเดียวเหรอ
ใช่ครับ
ไม่พาแฟนมาด้วยเหรอนะ
เออไม่มีแฟนครับ
ไม่มีแฟน แล้วมีคนคุยหรือเปล่า
ไม่ไม่มีครับ
ไม่มีใครคุยด้วยเหรอ
อืมไม่มีคนคุยด้วย
คุยกับหมูไหม คุยกับหมูไหมนะ
คุยกับหมูอะไร
คุยกับหมูไอ หนูก็ไม่ได้คุยกับใครเหมือนกันอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่นะ
ไม่มีใครคุยด้วยเหรอ
ไม่มีอ่ะ สนใจเด็กไหมล่ะ ชอบเด็กหรือเปล่านะ
ก็ เด็กๆมากก็ไม่ค่อยชอบนะ แล้วอายุเท่าไหร่เนี่ย
หนูอายุสิบห้าพี่ล่ะ
อ๋อถ้าเท่ากันเลย
อ๋อแปลว่าก็ไม่เด็กสำหรับพี่หรอกใช่ไหม พี่พี่สิบเท่าไหร่พี่อายุเท่าไหร่
พี่สิบหก
สิบหก มีแดงไหม
อะไรนะ
มีแดงหรือเปล่า
อะไรมีดังอะไร
แดงอ่ะแดงอ่ะมีแดงไหมแดงอ่ะ
คืออะไรอ่ะแดง
แดงไงแดงอ่ะ แบบ
แดง
ดูไว้ แบบนี้อ่ะ บี ซี
อ๋อแดง
มีไหม
อ๋อ มีครับ
มีดูแดงนายอ่ะ
อยู่แดง กากีนังครับ
ดาดีนาเหรอ
ใช่
ชอบเด็กไหมโดย
อะไรนะ
ชอบเด็กไหม ไม่เอาดีกว่าไม่ถามแล้วว่าชอบเด็กไหมชอบหนูไหมนะ
ชอบยังไงอ่ะ
แบบชอบอะชอบหนูไหม แบบชอบดูด่าดูแลอะไรอย่างนี้อ่ะ
แล้วถ้าบอกไม่อ่ะ
นั่นก็ไม่เป็นไร
หยอกหยอก
หนูก็ไม่ได้ว่าอะไร
หยอกเล่น
แต่ว่าชอบเหรอ
ทำไมกล่องมันเกลือจังอ่ะ
อะ เปลี่ยนเรื่องเฉยดิ พี่มาเปิดใกล้ๆหนูสิ
เมื่อกี้ก็ใกล้นะ
มาตรงนี้นี่นี่มาอยู่ข้างๆหนูนี่ขึ้นมา ตรงนี้ล่ะ เปิดเลย เกลือไหม
อื้อหือ
<laughs> อือหือนี่คือ
เค็มมาก
<laughs>
ไม่เขาเปลี่ยนเรื่องเฉยเลยอะทุกคนทำไงดีวะ
พี่หิวข้าวไหม หิวหรือเปล่า
หิวหิวอยู่พอดีเลยอ่ะพอจะมีสักจานหนึ่งไหมอ่ะ
กระเป๋าอะไรนะ
เอ้ย หนึ่งหกสามหนึ่งครับ
ตัวพี่เต็มอ่ะ
เอ้ย
หนูว่าจานหนึ่งคงไม่พอ
พอ
พี่มีพ่อมีแม่หรือเปล่า
พี่ยังไม่มีพ่อมีแม่เลยอ่ะ
ไม่มีคนเลี้ยงดูเหรอ
ใช่
อืม พี่เพิ่งเข้าเมืองมาหรือเปล่าเนี่ย
พี่เข้ามานานแล้ว
ทำไมหนูไม่เคยเจออ่ะ หรือว่าพี่เคยเจอหมูไหม
ก็เคยเจอนะเคยเห็นแบบผ่าน
ผ่านผ่าน เห็นหนูทำอะไรอ่ะ ตอนที่เห็นผ่านผ่านอ่ะ
น่าจะเห็นอยู่ แถวแลนเขียวมั้ง
อ๋อ วิพี่แอบมองหนูด้วยเหรอ
ตัวว่างแล้วตัวว่างแล้ว <laughs>
เจอว่าแล้วเหรอ
ใช่
แล้วใจว่างหรือเปล่า
ใจ ใจก็ว่างนะ
อะไรวะกระเป๋าอะไรเหรอ ทุกคนกระเป๋าอะไร อะกระเป๋าอะไรวะทุกคน
แล้วมามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
หนูมาเปิดตาชาย
อ๋อ แล้ว
ฮะ
มีมีพวกแบบ
อีพวกแบบ
มีมีข้าวมีข้าวขายไหม
ไม่ขาย
ฮะ
นี่เอาไปเลยห้าจาน
เอ้ย <laughs> ให้มาเยอะจัง ทำไมให้เยอะจัง
อันนี้น้อยไป หนูให้พี่ได้เยอะกว่านี้อีกนะ
ทำไมเหรอ
ต้องให้ได้เยอะกว่านี้ เอาอีกห้าจานไหมล่ะ
ไม่เอาแล้วแค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วมั้งเนี่ย น่าจะโดนปล้นก่อน
อะ
เอ้ย ไม่เอากระเป๋าอะไรเราอ่ะเอาคืนไป
หนูให้พี่ไง
เอาทำไมถึงให้พี่เยอะขนาดเนี้ย
ก็เผื่อพี่ไม่อิ่ม
โห
อย่าให้ อย่าเอาไปให้สาวดูล่ะ
ไม่น่าถึงสาวน่าถึงมือโจรก่อนนะดูโซ
งั้นเอามาให้หนูก็ได้
อืมเอาเอาคืนไปดีกว่า
แต่หนูเก็บไว้ให้แล้วถ้าพี่อยากกินตอนไหนพี่ก็บอกหนูแล้วกัน โอเคไหม
ได้ครับ โอเคครับ
เก้าหกสองนะ เก้าหกสอง
เอาน้ำหนักเต็มเหรอ
ฮะจริงเหรอ เดี๋ยวหมูขอดูดอก ไม่เต็ม เก้าสองหก เก้าสองหก
อ๋อ ว่า
อ้ามันเยอะ โอเคห้าจานคนละครึ่ง
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอให้ เปิดได้ของดีๆนะ
ครับ แต่ว่าถ้าจะดีอ่ะ ถ้าจะดีกว่าได้ของดีอ่ะ
ทำไมเหรอ
ได้เบอร์พี่น่าจะดวงดีกว่า
ฮัลโหลครับว่าไง
เสียงช่างก็หล่อเลย ช่างไปไหนแล้ววะ
เอาเอาเอาเบอร์เรามาดีกว่าเดี๋ยวทักไป
เออ แปดสองสี่ห้าเจ็ด
ทำอะไรขึ้นไหม
ขึ้นแล้วนะ
โอเคครับยินดีที่รู้จักครับ
ยินดีเหมือนกันนะ เขาขอเบอร์เดียวเดนด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะครับ
พี่มาเสร็จแล้วเหรอ
ใช่เดี๋ยว เดี๋ยวไป ขายของก่อน
ม้ามกันเดน้ำเจอตาน้ำอยากเจอทุกวันเลย
เจอกันครับ
อยากเจอทุกเวลา